ผมเดี๋ยวมาดูในเรื่องของชุดนะครับการแต่งตัว อ่า ชุดก็นี่ครับหัวมันจะมีประมาณนี้
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามาสู่ช่องบังเอียดเพราะช่องบังเอียดมีแต่ความไม่เข้าเรื่องนะครับผมมีแต่ความมั่วซั่วมีความมองแมงนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากลืมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บังเอียดด้วยครับผมเพราะว่าช่องของบังเอียดนั้นคอนเทนต์มั่วแมท เอฟ ซี เฮอฮัลล่ะเห็นดู เอฟ ซี แรงนี่คือแบบได้เลยนู้มั่งได้เลยนี้มั่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็บังเอียดก็ได้มาทำคลิปลงให้น้องๆดูนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดด้วยนะผมและสำหรับ อี พี นี้บังเอียดจะมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี เรื่องอะไรครับน้องๆอ่าฮะ ช่วงนี้ก็บังเอียดก็ติดเกม ฟีฟาย นิดนึงนะครับเพราะว่าบังเอียดก็เพิ่งหัดเล่นมาหนึ่งปีกว่าๆนะครับตอนนี้ก็เลเวลไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวก็ไปบอกในรายละเอียดข้างในลึกๆนะครับผมมาพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งกระดิ่งและตามรับชมกันเลยวันนี้บังเอียดจะมารีวิวรหัส ฟีฟายบังเอียด โอเค เอฟ ซี ตอนนี้บังเอียดก็ได้เข้ามาสู่รหัสบังเอียด เดี๋ยวบังเอียดจะมารีวิวรหัสบังเอียดให้น้องๆดูนะครับเพราะว่าหลายคนขอกันเข้ามาเยอะจัดนะครับทุกคน ตอนนี้บังเอียดก็อยู่ rank อะไรนะครับเดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูนะครับผมอ่าฮะ นี่ทุกคนบังเอียดอยู่ rank แดงหนึ่งดาวแต้ม สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับผมเลเวลของบังเอียดก็คือเลเวลหกสิบแปดยอดกดไลค์ทั้งหมด สี่พันหกร้อยยี่สิบ อ่ามาดูภาพรวมกันนะครับโหมด ซี ซี มังเอกยูโก้ หนึ่ง สามดาวไม่เข้าเรื่องเติมบ่อยไหม เติมก็ ไม่เยอะนะครับเติมบ้างไม่เติมบ้างนะครับเพราะว่าบังเอียดนะครับจะเติมเฉพาะซีซั่นที่บังเอียดชอบนะครับซีซั่นไหนที่บังเอียดไม่ชอบบังเอียดจะไม่เติมนะครับ เอฟ ซี สวย สถิติการเล่น นี่ทุกคน ลบ บวกเยอะกว่าลบนะเพราะบังเอียดตึงนะครับทุกคนอ่า บันทึกไม่มีรายการโอเคเดี๋ยวเรามาดู clan ของบังเอียดกันนี่ clan ของบังเอียดรับรางวัลก่อน เปิดก่อนสวยเปิดไม่ได้ โอเคมาดู clan ของบังเอียดสมาชิกใน clan ครับนี่ เดี๋ยวนะครับค่อยรับนะครับ นี่ครับสมาชิกใน clan นะครับยังไม่มีที่ปรึกษานะครับเกียรติยศของบังเอียดนะครับคนเดียวนะผมสามหมื่น หกพันสามร้อยหกสิบอืมเยอะจัดนะครับ นี่ครับ มีกี่คนครับอืม แดงๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแดงๆนะครับทุกคน เพราะว่าบังเอียดจะไม่รับแรงเกณฑ์นะครับอ่าและคนไหนที่ยังไม่ขึ้นแดงนะครับบังเอียดก็จะไม่รับนะครับ และก็บังเอียดก็จะ เมื่อถึงวันที่ว่าขีดเส้นตายไว้แล้วบังเอียดก็จะเตะออกนะครับคนไหนที่ยังไม่ขึ้นแดงอ่า นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเกียรติยศแคลนเหรอครับบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยพลืออะไรแบบนี้เลยอ่านะ ไอดีแคนก็น่าครับใครอยากเห็นก็อยู่ตรงนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skin ปืนกันก่อน นะครับ skin ปืนของบังเอียดก็คือ ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนมากจะมีคนขอเข้ามานะครับบังเอียดก็ไม่ค่อยได้รีวิวดีนะครับ skin ปืน เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ก็มีสอง skin นะครับของแจกนะครับไม่ใช่ถาวร นี่ครับ เอ เค เอ เค ก็มีถาวรก็ เอ เค มังกรนะครับถาวรแล้วก็อันนี้ครับ ของแจกนี่ครับ แล้วก็อะไรไม่รู้ตัวนี้ วันนี้บังเอียดก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับอันนี้บังเอียดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ชมใจไปก่อน สกาสกาก็มีสกาเขียวสกาฟ้าสกาลายเสือสกานี้ครับผมบังเอียดก็ชอบใช้ตัวนี้เพราะมันสวยดี กอซ่าก็มีนะครับโบย่าครับอ่าใช้ไป ฟาร์มาสฟาร์มาสก็ไม่มี skin อะไรนะครับ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด ก็ฉลามบังเอียดชอบสุดมันก็ใช้ไป ตอนนี้ก็โอ้โหยังสวยบังเอียดขอใช้บอกนี้ก็แล้วกันนะครับสวยมาก เงียด สุดยอดนะครับตัวนี้ครับบังเอียดก็ได้มาถาวรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปืนนี้ปืนเอเลี่ยนนะครับแล้วก็ปืนนี้ ปืนนี้ ปืนนี้ปืนอะไรก็ไม่รู้ มาดูปืนนี้กันบ้างนะครับนี่ครับมี สองตัวบังเอียดจะใช้สีม่วงดีกว่า ปืนนี้ไม่มีนะครับ skin อ่าไม่มีไม่มีอะไรแล้วโอเค ไปต่อปืนนี้ก็ไม่มี skin มีเท่านี้ครับ แล้วก็ปืนนี้ก็มีสองสาม skin ครับ โอเค สองยาวก็ถาวรนะครับผมนี่ครับ สุ่มมาเก้าเพชรอ่าได้เลยเฉย นี่ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ครับส่วนซองอื่นมันยังไม่มีนะครับอ๋อนี่ซองนี้ครับ นี่ก็ไม่ถาวรนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร sniper ก็มีสอง skin นะครับถาวร ปืนพกไม่ต้องดูนะครับ skin กระทะมีสี่นะครับ มีห้าหกโอ้เยอะมากเลยนะครับทุกคน ม่วง โอ้ skin กระทะมันเงียดโคตรเยอะ โอ้โหมันเงียดเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห skin กระทะโคตรเยอะมันเงียดเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย แต่มันเงียดใช้อันนี้อยู่นะครับตอนนี้ มีด มีดก็มีเยอะเหมือนกันนะครับโอ้โหบังเอียดไม่ธรรมดา ไม้กระบองไม้กระบองก็ใช้ได้ คาตานะมีอยู่สอง skin skin เดียว มีดไม่มีอะไรแล้วครับผมนะหมัดไฟไม่มีเลยครับระเบิด ก็ใช้ได้อยู่ครับเยอะเหมือนกัน อือหือเยอะเหมือนกันระเบิดบางเอียดโอ้โหเยอะจัด อือหืออือหือเยอะมากระเบิด แล้วก็ หน้าไม้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนรัวปืนนี้โอเคไม่มีแล้ว ในส่วนของ skin ปืนก็ skin อาวุธก็มีแค่นั้นนะผมเดี๋ยวมาดูในเรื่องของชุดนะครับการแต่งตัว อ่า ชุดก็นี่ครับหัวมันจะมีประมาณนี้ นี่นะครับอ่าก็เยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของหน้าตา นะครับนี่แมส อะไรก็ มีประมาณนี้ก็เยอะใช้ได้ นะครับหน้าครับ เท่านี้ เสื้อ ก็ไม่ธรรมดานะครับเสื้อก็มีเยอะ หลายซีซั่นนะครับที่เติมนะครับ ส่วนมากจะเห็นเสื้อแรงแดงนะครับเพราะมันจะแดงทุกซีซั่นนะครับแล้วก็ แรงเกณฑ์นี่ก็ยังไม่เคยขึ้นนะเพราะว่ามันเงียไล่แต้มไม่ทัน กางเกง ก็จะประมาณนี้นะครับกางเกง นี่ ก็เยอะใช้ได้นะครับพอสมควร นี่ รองเท้า ก็มีไปตามระบบนะครับตามชุดที่มี นะครับ มันจะไปแบบเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้าช้าๆน้องก็จะ เบื่อ ชุดคู่ก็มีฉลามแล้วก็อันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับอ่าเห็นไหมมันเปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวละครบ้างนะครับ ตัวละครบังเอียดก็เลเวลตันนะครับนี่ มีครับ หนึ่ง
My friend,
สองสาม
É hora do show.
สี่ห้าเลเวลหกหมดเลยนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับ เก้าสิบสิบเอ็ด
You do what you have to.
อ๋อนี่ยังเป็นเลเวลห้าอยู่นะครับ อัพเลเวล โอ้สามสิบเพชรไม่อัพดีกว่าพวกเมนมันก็ได้ใช้นะครับ นี่ก็มีเพชรอยู่เท่านั้นแหละมันเก็บไว้ นี่ครับในส่วนของตัวละครก็มีไม่ครบนะครับมีนิดหน่อย นะครับ โอเคแต่ว่าบังเอียดจะใช้ตัวนี้นะบังเอียดชอบ โอเคในตัวละครที่จะกินที่บังเอียดใช้ก็มีประมาณนั้น คู่หู คู่บังเอียดก็มีนก นี่ไม่มีนะครับ เพนกวินไม่มี มีนกแล้วก็ เนี่ย แมว เสือ แพนด้า ก็มีเท่านี้ครับแต่บังเอียดชอบปลานกนะครับเพราะว่านกมันลงไวมาก นี่มันทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ คอลเลกชันท่าทางอ่า ก็มีท่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดท่านะครับ เห็นไหมทุกคนบางทีก็มีท่าปักธงด้วยไหมทุกคน เห็นไหมทุกคน เห็นแล้วไหมทุกคน เห็นแล้วไหมทุกคน ถึงไหม น้องๆ สวย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆ ก็บังเอียดก็ได้รีวิวรหัสให้น้องๆดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับผมทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้าง เอฟ ซี สำหรับรหัส ฟีฟาย ของบังเอียดบอกแล้วใช่ไหม ตึงจัดอ่ะน้องๆ เพราะบังเอียดไม่ค่อยได้เติมนะบังเอียดเป็นสายฟรีแค่เติมเป็นหนึ่งแสนบาทเองนะครับ สวย ใครสนใจบังเอียดก็ไม่ขายนะ เพราะว่ารหัสนี้บังเอียดติดกับ Facebook ตัวจริงนะครับบังเอียดก็อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมลึกๆจนจมน้ำไปเลยนะครับ สวย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมถ้าชอบไปกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้าใครอย่าลืม subscribe นะครับผมและพบกับบังเอียดได้ใหม่ใน อี พี หน้า ชอบคลิปแบบไหนแนวไหนก็คอมเมนต์มาดูนะครับผมเดี๋ยวบังเอียดจะจัดให้สำหรับคลิปนี้บังเอียดก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ